สืบเนื่องจากประเด็นที่ชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์ แม่ชีเจิ้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ถวายรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำทะเบียนป้ายแดง ราคาประมาณ เจ็ด ล้านบาท ให้กับพระสิ้นคิดหรือหลวงตาสินทรัพย์ ประธานที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งล่าสุดทางช่อง YouTube พระสิ้นคิด เผยคลิปกู่เคียงถวายที่ดินพันกว่าล้านบาทให้กับพระสิ้นคิด โดยในคลิปดังกล่าวกู่เคียงได้นิมนต์หลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิด ไปดูพื้นที่ของตัวเองที่จะบริจาคให้หลวงตา ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เพื่อให้หลวงตาสามารถสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมได้ กู่เคียงเล่าว่าตนเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งลงทุนไป เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท และเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ทั้งหมดประมาณ หกสิบ ไร่เศษ จะขอมอบให้กับพระอาจารย์สินทรัพย์ รวมทั้งต้นพยุงและอาคารรวมมูลค่ากว่าพันล้านบาท ที่ราคามหาศาลไร่ละไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท มี หกสิบ ไร่เศษๆถมดินไป หกสิบ ล้านบาท ถมสูง สาม เมตร มอบให้กับพระอาจารย์ ต้นพยุงกว่าหมื่นต้นมอบให้พระพุทธศาสนา พระอาจารย์จะได้สอนคนให้เป็นคน สังคมจะได้สงบ พวกนี้เป็นของนอกกายตายก็เอาไปไม่ได้ ยืนยันโฉนดสะอาดบริสุทธิ์ ซื้อไว้ตอนไร่ละ สองแสน เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งตอนแรกจะสร้างโรงแรม เงินมันเป็นกิเลส มีเงินแล้วอยากได้โน่นอยากได้นี่ ตนก็เลยมาหาธรรมะ ส่วนลูกๆก็ไม่เอาเลย เขาเข้าธรรมะกันหมดแล้ว ลูกบอกไว้เตี่ยอย่าเอาอะไรมาให้นะ โอนที่ไปให้มันคนละร้อยกว่าไร่มันยังไม่รู้สึกตัวเลย พอรู้สึกตัวก็บอกว่าเตี่ยห้ามนะมันจะเป็นภาระกับเขา ผมจึงต้องโอนให้หลานไป จะเอาไว้ทำไมลูกเข้าธรรมะหมดแล้ว ลูกชายผมคือพัดอินจินวุฒิก็ไปบรรยายธรรมในรายการเจาะใจ ซึ่งลูกเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโย เขาบอกเตี่ยไว้ว่าอย่าเอาทรัพย์สมบัติมาให้เขานะ ตนก็คิดแล้วจะทำยังไง เจอพระอาจารย์ดีใจได้มีโอกาสทำบุญครั้งใหญ่
กิจจินวุฒิหรือว่าพี่เคียงพิษณุโลกของเราครับได้มอบสถานที่แห่งนี้ครับพื้นที่ทั้งหมดหกสิบไร่อยู่ใกล้กับสนามบินสี่ร้อยเมตรให้กับหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมสา
อนุโมสาธุ
ครับผม
สาธุนะครับ
มูลค่าเป็นพันล้านมอบให้กับพระอาจารย์สินทรัพย์
ครับ
อย่างบริสุทธิ์ใจและไม่มีอะไรที่จะมาสะกิดตะขวางใจเรา
บริษัทบริสุทธิ์ผุดผ่องในใจ
ผ่องในใจเลย
ขาวสะอาด
เออแม้
เนียนกริบ
แม้กระทั่งเมียทุกคนเราก็บอกเมียให้รับรู้หมดแล้ว
อืมอืมอืม
ว่าที่อันเนี้ยนะเป็นของเตี่ยแต่เพียงผู้เดียว
อ่า
มอบให้พระอาจารย์เมียทุกคนก็สาธุด้วย
ครับ โอ้โห
ผมบอกถ้ามึงไม่สาธุเดี๋ยวมึงตายไปก็ส่งพระตกนรก
<laughs>
มีการขู่เล็กน้อย
เฮียครับแล้วลูกๆล่ะครับ
ลูกไม่เอาเลย
เขาไม่เอาแล้วเขาเข้าธรรมะกันหมดแล้ว
ไม่เอา
โอ้ลูกโอ
แสดงว่าแสดงว่าเหลือเหลือแต่ผัว
้สาธุสาธุ
ลูกนะเขาบอกเตี่ยอย่าเอาอะไรมาให้เขานะ
อืม
เตี่ยก็รักที่ รักโอนที่ไปให้มันคนละร้อยกว่าไร่มันยังไม่รู้สึกตัว
อืม อืม
เออพอมันรู้สึกตัวบอกเตี่ยห้ามนะมันจะเป็นภาระกับเขา
อืม
มันพูดอย่างนี้อาจารย์ ผมก็เลยโอนให้ไอ้ต้อยหลานไปนั้น เมื่อนี้ก็โอนไปอีกสามล้านกว่าสิบหกไร่ไร่ละสองแสน นะ มันจะเอาไว้ทำไมนะ
อืม
อ๋อลูกๆก็ไปธรรมะแล้ว
ประมาณ
เข้าธรรมะหมดแล้ว
สาธุครับเข้าธรรมะหมดเลย
สำหรับหลวงตาสินทรัพย์หรือพระสิ้นคิด เคยเล่าว่า เกิดในครอบครัวยากจน เคยทำงานในบ่อนในซ่อง จากนั้นเข้าสู่วงการนักเลงปล้นชิงทรัพย์ เคยถูกจับติดคุกตอนอายุ สิบห้า ปี ก่อนได้รับอภัยโทษ หลังจากนั้นเข้ามาทำงานในกรุงเทพ พบรักกับภรรยา มีลูกด้วยกันสองคน แต่นิสัยเจ้าชู้ มีผู้หญิงมาติดพัน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลานชายติดยาครอบครัวอยากให้บวชเป็นเพื่อน บวชได้สามเดือนเจ้าอาวาสไม่ยอมให้สึก ก่อนจะส่งไปเป็นเจ้าอาวาสวัดร้างจังหวัดมุกดาหาร ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระอาจารย์สั่งให้สึกแล้วบวชใหม่ เพราะมีวิบากกรรมต้องไปแก้ไขให้เสร็จ จึงออกมาทำธุรกิจเต็นท์รถ ก่อนจะบวชอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดสาขาของหลวงปู่ศรีจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วแยกออกมาที่จังหวัดอุบลราชธานี เปลี่ยนมาใช้ชื่อพระสิ้นคิด ปลูกเพิงอยู่รูปเดียวทำการเจริญอานาปานสตินานถึง ห้า ปี แล้วมีคนไปถ่ายภาพลงโซเชียล กลายเป็นที่รู้จักและสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ดังที่พบเห็นในปัจจุบัน ส่วนทางด้านกู่เคียงหรือคุณกิตจินวุฒิได้แนะนำตัวว่าเป็นเจ้าของโรงแรมลาพาโลมา จังหวัดพิษณุโลก
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับ อยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่อง freeze มานะใส่ช่อง freeze มานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่อง freeze แหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ สามร้อยหกสิบ กรัมบวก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 ไปเลย ผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ